สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง T10 Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Glock นะครับผมเป็น Glock 17 นะครับผม ก็จะเป็น BB gun นะครับ อันนี้เป็นปืนอัดลมพลาสติกนะครับ ราคาพูดถึงราคาก่อนเลยราคา 100 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่แบบอยากเอามาจับเล่นเอามายิงเล่นอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยก็ จับต้องได้นะครับ ผมซื้อไปแจกเป็นของขวัญงานจับฉลากอะไรได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นศูนย์หน้านะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์หลัง นี่ช่องขัดปลอกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้เห็นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นไกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราปลดแมกกาซีนออกมาเลยนะครับ แมกกาซีนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เบานะครับผม โอเคทดสอบไม่มีลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ชักให้ดูเลย นี่นะครับ แล้วก็กด โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับผม นี่นะครับ Glock 17เนี่ยถ้าเป็นของจริงก็สามารถบรรจุได้ประมาณ เป็น 17บวก1นะครับ ก็คือ 17 นัดในแมกกาซีนบวก1เนี่ยก็คืออีก 1 นัดในรังเพลิงนะครับผม นี่นะครับรังเพลิงก็คือตัวที่พร้อมยิงนะครับผม นี่เป็น Glock 17ธรรมดานะครับ น่าจะเป็นGen 4นะครับผม เท่าที่คาด ดูด้วยสายตาตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัวจริงเนี่ยไม่ได้บอกนะครับ น่าจะเป็น Gen 4 ครับผม โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ